สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันหยุดของผมนะครับ วันหยุดภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า holiday นะครับ holiday วันหยุดนะครับ ผมก็มาเดินออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า exercise นะครับ exercise ออกกำลังกายนะครับ ผมก็มาเดินเล่นในสวนนะครับ เดินเล่นในสวนภาษาอังกฤษก็คือ walking in the park นะครับ walking in the park นะครับ เดินเล่นในสวน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า Friday นะครับ Friday วันศุกร์นะครับ โอเค ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Happy see you.